กล้ามเนื้อแน่นล่ำบึกกระสุนยิงเข้าใส่พวกมันทั้งหมดจะเด้งกลับมาและฆ่าฝ่ายตรงข้ามเพิ่งเข้าห้องขังถูกคนอ้วนเยาะเย้ยหลังจากนั้น พัสดีได้ยินเสียงนั้นก็ยิ้มไปดูว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างผลที่ได้คือคนที่นอนอยู่พื้นเป็นคนอ้วน
Slipped.
ชัดเจนมากเองไม่ใช่คนที่จะถูกรังแกง่ายๆแต่ก็ยังมีคนอยากลองเองเพิ่งมาเขาไม่อยากสร้างปัญหาแต่พวกนั้นเป็นทุรังในตอนนี้มีคนอื่นเข้ามาอีกแล้ว
You're the wife killer. Takes a big man to kill a woman.
ประโยคนี้แทงทะลุหัวใจของเอมปรากฏว่าภรรยาของเขาถูกฆ่าโดยชายสวมหน้ากากตัวเขาเองก็ถูกทำให้หมดสติพอตื่นมาก็มีอาวุธอยู่ในมือแล้วคนที่รักที่สุดตายต่อหน้าตัวเองตัวเขาเองถูกทำร้ายและถูกส่งตัวเข้าคุกในที่สุดเองก็ทนไม่ไหวแล้วไม่จำเป็นต้องอดทนอีกต่อไป พัสดีรีบวิ่งไปควบคุมพวกเขาจากนั้นเองก็ถูกพาไปที่ห้องทำงานของหัวหน้าพัสดีเฮนเนสซี่แต่เฮนเนสซี่มองเองเพื่อจุดประสงค์ที่ต่างออกไปกลายเป็นว่าแอมเคยเป็นนักแข่งที่ยอดเยี่ยมและทุกๆปีในคุกนี้พวกเขาทั้งหมดมีการแข่งขันรถยนต์และใช้ประโยชน์จากการถ่ายทอดสดเพื่อสร้างกำไรมหาศาลให้กับเรือนจำแต่ผู้แข่งหน้ากากขีดกลางคนดังที่สุดในที่นี้หลังชนะรอบที่4เสียชีวิตในอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงเพื่อรักษาความนิยมและสร้างผลกำไรให้กับตนเองเธออยากให้เอ็มสวมหน้ากากแกล้งเป็นคนนั้นเข้าร่วมการแข่งขันและตกลงกับเอ็มว่าตราบใดที่เขาชนะ5ระดับจะปล่อยเขาออกจากคุกเพื่อที่จะออกไปสืบหาความจริงการตายของภรรยาแอมตกลงเฮนเนสซี่ก็พาเอ็มมาห้องประชุมรถแข่งในเรือนจำ3คนนี้เป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาพวกเขาพาเอ็มไปดูรถแข่งของเขารถแข่งมัดแป้ง V8 ตัวถังผลิตจากไทเทเนียมเครื่องยนต์ 5.4 ลิตร V8 สอบแข่งขันกับซุปเปอร์ความเร็วสามารถสูงถึง850แรงม้าและแรงบิด700ปอนด์รถติดตั้งกระจกกันกระสุนทั้งคันท้ายรถมีความหนา20เซนติเมตรแผ่นเหล็กหนาทึบส่วนหน้าติดตั้งปืนแก๊สลิง2ขั้วดูออกเลยว่านี่ไม่ใช่การแข่งขันความเร็วปกติโค้ชบอกกฎการแข่งขันให้เขาการแข่งขันแบ่งออกเป็น3รอบเป้าหมายของ2รอบแรกคือการพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำลายคู่ต่อสู้รอบที่3ถึงจะแข่งความเร็วใครเข้าเส้นชัยได้คนนั้นชนะแต่ก่อนอื่นก็คือต้องรอดถึงรอบ3เพราะคู่ต่อสู้ของเขาเป็นคนโหดเหี้ยมมากคนหัวล้านที่อยู่ข้างหน้าเขาเป็นชาวจีนเขาได้ฆ่าคนไปแล้ว7คนบนสนามแข่งนี้ผู้ชายมีเคราคนนี้ถูกเรียกว่าเครื่องตัดทางครั้งหนึ่งเคยฆ่าคน FBI 2คนอย่างโผงผางเพื่อให้ได้ตัวเลขเพียงพอเพราะจำนวนคนขี่ไม่เพียงพอที่เขาจะฆ่าพูดถึงตอนนี้โค้ชมองดูสาวๆที่กำลังลงจากรถเขาเหลือเวลาไม่มากแล้วเพราะนักแข่งคนสวยมาแล้วนั่นหมายความว่าการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเรือนจำชายส่งอาชญากรหญิงไปพวกเขามาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันความตายเคสผู้ร้อนแรงไปที่รถของเอมและเอมก็พูดขึ้นเคสได้ยินรู้ทันทีว่าไม่ใช่คนสวมหน้ากากเอมไม่เสแสร้งต่อเขาถอดหน้ากากออก
Better looking than the last Frank.
A few crashes to change that.
ในเวลาเดียวกันเฮนเนสซี่กำลังเฝ้าสังเกตสถานการณ์ในสนามแข่ง เพราะจะเพิ่มความนิยมในการถ่ายทอดสดทุกครั้งเธอให้ผู้คุมเรือนจำหญิงพาสาวๆหุ่นแซ่บๆมาเป็นนักแข่งตามคาดการแข่งขันยังไม่เริ่มแต่จำนวนผู้ชมออนไลน์ก็พุ่งสูงขึ้นกว่า 10 ล้านคนในสนามแข่งรถแข่ง 9 คันกำลังกระตุ้นเครื่องยนต์เตรียมพร้อมไฟเขียวกระพริบรถทุกคันพุ่งออกไปเหมือนกระสุนแอมอาศัยเทคนิคการขับที่ชำนาญได้ขึ้นที่ 1 อย่างรวดเร็วแต่การแข่งครั้งนี้ไม่ใช่การแข่งความเร็วแต่เป็นการวิธีเพื่อท้าคู่ต่อสู้เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการถ่ายทอดสดเฮนเนสซี่สั่งให้เปิดใช้งานโหมดอุปกรณ์ถ้าผ่านดาบได้ก็สามารถยิงได้ถ้าผ่านโล่ที่ก็สามารถใช้ได้อุปกรณ์ป้องกันตัวถ้าผ่านกระโหลกศีรษะจะตายทันที machine gun ผ่านดาบเล่มแรกแกลลิงปรากฏขึ้นบนรถทันทียิงกระสุนใส่รถข้างหน้าท่ามกลางความตื่นตระหนกรถยนต์พุ่งชนกระโหลกศีรษะเหล็กขนาดใหญ่2อันปรากฏขึ้นตรงหน้าทันทีเสียบตรงเข้าไปในช่องว่างหลังจากนั้น คนแรกที่ถูกตัดออกจากการแข่งขันนี้ได้ปรากฏขึ้นแล้วระหว่างการแข่งขันมีคนเริ่มหมดอุปกรณ์อย่างต่อเนื่องแกลลิงยิงกระสุนอย่างบ้าคลั่งหากผ่านโล่จะปล่อยน้ำมันหล่อลื่นและหมุดปัดปูแหลมเจาะยางทั้งคนและรถพลิกกลับทันที300 รอบยังไม่ลงถึงพื้นข้างหลังมีกระสุนอีกนัดหนึ่งที่พุ่งขึ้นไปบนฟ้าผู้กล้าคนที่สองจากไปอย่างสงบการกระทำแบบนี้ทำให้จำนวนการดูสตรีมสดถึง46 ล้านและตอนนี้เองก็ประสบปัญหาเช่นกันหลังจากสัมผัสดาบเขาพบว่าแกตลิง2ตัวของเขาติดอยู่เคสปีนขึ้นไปบนหลังคารถเพื่อแก้ไขทันทีแต่รถข้างหลังยิงกระสุนอย่างบ้าคลั่งแอมเห็นแล้วรีบวิ่งไล่ตามรถข้างหน้าเพื่อใช้กั้นกระสุนเพื่อให้เคสใช้เวลาซ่อมปืนแม้ว่าแกลิงจะได้รับการแก้ไขแต่กระสุนด้านหลังมันรุนแรงเกินไปแอมยังคงถูกไล่ล่าและโจมตีอยู่
Shields up ahead!
Let him have it.
The napalm won't fire!
Smoke. No smoke, no oil, no napalm.
ช่วงเวลาสำคัญอุปกรณ์ทั้งหมดใช้งานไม่ได้ท้ายรถเป็นรูเพราะกระสุนโดนแบบนี้ต่อไปรถพังแน่ๆในเวลาเร่งด่วนแอมคิดวิธีออกบอกให้เคสเอาเชื้อเพลิงลงมาแล้วนั่งบนตักของเขาทุกคนตะลึงเขาเอาเชื้อเพลิงขึ้นที่นั่งคนขับร่วมดึงเบาะออกเชื้อเพลิงลอยขึ้นกระทบคาแล้วหล่นใส่หลังรถเคสเอาไฟหยิบขึ้นบนรถทันที
Merry Christmas, asshole!
Oh, shit!
ชายผิวดำหลบไม่ทัน การเพิ่มความเร็วทำให้เขาบินขึ้นไปบนท้องฟ้าถูกกำจัดเพิ่ม1คนแต่ เวลานี้มีคนข้างๆกำลังยกนิ้วมือกับเขาเอมอึ้งเพราะวันที่ภรรยาของเขาถูกฆ่าตายมือของฆาตกรก็ยกนิ้วมือแบบนี้เหมือนกันปรากฏว่าฆาตกรคือผู้คุมทั้งหมดเป็นการจัดฉากโดยเฮนเนสซี่การสูญเสียนี้ทำให้อเมสตกอยู่ข้างหลังแม้ว่าเอมจะเป็นคนสุดท้ายแต่อย่างน้อยก็ยังสามารถรักษาชีวิตตนเองได้หลังจังหวัดจันทบุรีการแข่งขันเขาขับรถแข่งไปที่ร้านซ่อมเพื่อตรวจสอบพบว่าหัวฉีดน้ำมันไม่ได้เสียและเคสก็ออกจากที่นี่ไปอย่างรวดเร็วพอรู้ความจริงแอมตัดสินใจยอมแพ้ในรอบต่อไปไม่คิดว่าเฮนเนสซี่จะเตรียมมาเร็วขนาดนี้เธอถ่ายรูปลูกสาวของเขา ข่มขู่เขาเป็นคนไม่มีอำนาจก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องยอมเองต้องยอมประนีประนอมการแข่งขันรอบสองได้เริ่มขึ้นแล้วแอมขับรถเข้าไปในอุโมงค์จากนั้นจบคันเกียร์แล้วถามเคสทำไมเมื่อวานเชื้อเพลิงปล่อยไม่ออกหมดหนทางเคสยอมพูดความจริงปรากฏว่าเธอแอบทำข้อตกลงกับเฮเนสซี่แค่ต้องยับยั้งแอมขีดกลางแค่มีเงินก็ชนะเธอก็จะไม่มีความผิดและถูกปล่อยไปรู้ความจริงของเคสเองไม่ได้ทำให้เธอยุ่งยากขึ้นไปอีกแต่กดแก๊สรัวๆอย่างบ้าคลั่งเขาต้องฆ่านักฆ่าคนนั้นเพื่อล้างแค้นให้ภรรยาเขาไล่ตามรถของผู้ชายคนนั้น
Sword and shield ahead. Take defense.
No. There's someone I need to kill.
พูดแล้วรถข้างหลังก็โดนบาด เขาเปิดฉากยิงใส่เองทันที เองก็หันรถโต้กลับบ้านหน้า
He's too heavily armored!
เขาวิ่งเข้าสู่โหมดป้องกันแล้วเลี้ยวเฉียงเฉียงปล่อยหมอกกระสุนนักฆ่ามองไม่เห็นทันทีหลังจากนั้น แอมเปิดประตูรถรีบวิ่งมามุ่งไปหาคนที่ล้มลงโดยตรงใส่หน้ากากแล้วลงจากรถล็อกคอฝ่ายตรงข้ามบิดหนึ่งครั้งแล้วจ้องเขม็งไปที่กล้องวงจรปิดแฮนเนสซี่อยู่อีกด้านของกล้องไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจของเธอ
Release the Dreadnought.
เรือประจันบานเริ่มต้นขึ้นทันทีโหมดวางระเบิดพ่นไฟระยะความเสียหายอยู่ห่างออกไปหลายสิบเมตรปืนกลมือที่มีอัตราการยิง 2,000 รอบต่อวินาทีปืนใหญ่แต่ละกระบอกที่ยิงออกไปทำให้พาหนะเสียหายทั้งคันมีแม้กระทั่งโซ่เหล็กที่บิดเบี้ยวเมื่อถูกปักหมุดนี่คือผลลัพธ์ นี่ไม่ใช่สนามแข่งอีกต่อไปแต่เป็นสนามรบหลังจากนั้นไม่นานมีเพียงรถของเอ็มและแมชชีนกันเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในสนามแอมติดต่อแมชชีนกันเพื่อขอความร่วมมือแบบ2 ต่อ 1อย่างแข่งขันดังนั้นพวกเขาจึงพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกันปิดกั้นแนวสายตาของเรือประจันบานวิ่งบนกระโหลกแล้วแยกออกทันทีเรือประจันบานโดนประตูตัวใหญ่ แล้วเรือประจันบานก็ระเบิดจังหวัดจันทบุรีรอบที่2ด้วยและตอนนี้แฮนเนสซี่โกรธจนน้ำลายฟูมปากนี่เป็นครั้งแรกที่มีอาชญากรรมท้าทายอำนาจของพัสดีในที่สาธารณะเธอจึงสั่งพรุ่งนี้ต้องจัดการกับเอ็มเพราะเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ไม่คาดฝันเธอส่งคนไปติดตั้งระเบิดควบคุมระยะไกลใต้รถของเอ็มวันถัดไปรอบสุดท้ายของการแข่งขันมรณะเริ่มอย่างเป็นทางการแอมรีบวิ่งไปข้างหน้าเมื่อไปถึงบาดผู้คุมก็ตั้งใจ รอจนกว่า machine gun ผ่านจะสว่างขึ้น เพราะไม่สามารถเปิดใช้งานอาวุธได้ เลยทำได้แค่ให้ machine gun ที่อยู่ข้างหลังยิงใส่ตนเองอย่างเมามัน ยิ่งปืนกลออกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดุมากขึ้นเท่านั้น เขาใช้แค่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ถูกยิงออกไป ตามมาด้วยควันขาวที่พุ่งออกมาทันที เอมหลบ ผนังด้านนอกของเรือนจำถูกเจาะเป็นรูใหญ่ รถสองคันหายไปทันทีในควันหนา ตอนนี้เฮนเนสซี่เพิ่งรู้สึกตัว สองคนร่วมมือกันหนีออกจากคุก เฮนเนสซี่ตะลึงกับจำนวนคนดูสตรีมสดกว่า 100 ล้าน ความประหลาดใจของเฮนเนสซี่ตื่นตระหนก สับสน แล้วกดปุ่มสตาร์ทระเบิด แต่ระเบิดนั้นก็ถูกคลี่คลายไปตั้งแต่เนิ่นๆ เธอส่ง FBI จำนวนมากเพื่อตามหาทั้งสองคน แอมเตรียมพร้อมไว้แล้ว เขาปอนอยนเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงเกิดระเบิด ประสบความสำเร็จในการหยุดฝูงทหารไล่ล่า แต่เฮลิคอปเตอร์บนท้องฟ้าไม่เป็นอันตราย ในเวลานี้เคสตัดสินใจที่จะอยู่และหลอกล่อ FBI เนื่องจากเธอลงนามในคำสั่งปล่อย พัสดีถูกบังคับให้ปล่อยเธอไป เช่นนั้น เอมและ machine gun ก็หนีสำเร็จ แต่ทางด้านของเฮนเนสซี่ได้เงิน คนก็ได้จับ เธอเปิดของขวัญจากพี่ชายของเธออย่างมีความสุข ไม่คิดว่าจะมีระเบิดอยู่ข้างใน
I love this game.
ครึ่งปีหลัง เอม กับ machine gun เปิดร้านซ่อมรถ ในขณะนั้น จู่ๆก็มีรถมาจอด เคสลงจากรถ จากนั้นทั้งสามก็เริ่มต้นชีวิตที่มีความสุข